เธอมาได้สักทีนะ
很像孤独的星星，看起来很苦涩吧？是这样吗？是这样吗？在远处凝视着你的。
กูซึ่งนานทำไมเพิ่งมา รอเธอคนเดียวเลยนะเนี่ย
ฉันได้ทำร้ายจิตใจคนคนหนึ่งแล้วนะ
ใครกัน
ประธานลู่
ประธานลู่
วันนี้ตอนเช้า ระหว่างฉันกับประธานลู่ เกิดความรู้สึกระหว่างกันขึ้นมา
เกิดเรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันไม่เห็นรู้เลย
ปกติประธานลู่จะไม่กินอาหารที่คนอื่นทำง่ายๆเรื่องนี้เธอรู้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าวันนี้ เขากินอาหารที่ฉันทำ ไงล่ะขิงปะ
นั่นมันอาหารที่อาจารย์หวังทำชัดๆเธอก็แค่ถือโอกาสเอาไปเสิร์ฟให้เองนะ
ไม่ ฉันบีบมะนาว ลงไปข้างบนหยดหนึ่งนี่ไม่ใช่มะนาวธรรมดาธรรมดานะ นี่มันคือ น้ำตาหยดหนึ่ง ที่ฉันหลั่งลงไปกลางใจเขา แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคืออะไรประเด็นสำคัญคือสิ่งที่ประธานลู่แสดงออกกับฉันมันชัดเจนมากเลยล่ะ ฉันรู้ ว่าเขาอยากจะบอกใบ้อะไรกับฉันแต่ว่า ฉันน่ะตอบรับความรู้สึกนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าฉันไม่ทันได้เตรียมใจที่จะยอมรับเขานะสิ ใช่ คนสวยก็เงี้ย ใช
มีอีกตั้ง่สองคนชอบเธอไม่ใช่เหรอ อาจารย์หวัง ต้าหล่าป้า
ใครนะ สองคนนั้นเข้ามาด้วยเหรอ
มาสิ วันนี้เขาสองคนเกือบตีกันเพราะเธอแล้ว
โอ๊ยแย่งคนสวยอีกแล้ว ยากจริงๆเลยอ่ะอันนี้พวกเราสามคนนี่ อาจารย์หวังอุ้ยตายละขี้เหร่เกินตัดไป แล้ว ต้าหล่าปาล่ะ ตายแล้วกินเด็กเกินอ่ะ
ใช่
ประธานลูก ไอ้นั่นก็แก่ไปหน่อย
ใครบอกประธานลูกแก่กัน ลู่จิ้นเขาก็แค่ อายุเยอะไปนิดนึงเท่านั้นเอง
งั้นเหรอ
แต่ว่า หน้าตาเขาก็หล่อมากๆอยู่นะแล้วเคราบางๆนั่นนะก็
อุ้ย ถาม กล่าวบางๆฉันไม่ปฏิเสธเรื่องหล่อเขาก็หล่ออยู่ละ แต่ว่า ฉันกับเขา ถูกกำหนดไว้แล้ว ว่ามีพรหมลิขิต แต่ไร้วาสนา ใครน่ะดึกดื่นป่านนี้ เฮ้ยเธอคงจะไม่ได้ออกไปข้างนอกอีกนะ
ฉันจะไปได้ยังไงกัน ฉันต้องอยู่เป็นเพื่อนเธอสิ เธอน่าสงสารขนาดนี้ วันนี้พวกเราไม่เมาไม่เลิก
ไม่เมาไม่เลิกเพื่อนรัก
เพื่อนรัก ไม่เมาห้ามกลับนะ
ใช่จุ๊บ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 ยกเราจะทำ
เมาครั้งหนึ่งแก้กลุ้มพันครั้ง
ใช่
เพื่อนรัก นี่แหละเพื่อนรัก นี่แหละเพื่อนสนิท ดื่มให้หมดเลย ดื่มให้หมด ดื่มอีก ดื่มอีก เอาให้หมดเลย
ท้องบอกแล้ว
ได้ได้ได้โอเค โอเค ห้องไหนนะ ฮะ อยู่ข้างใน เข้าไม่ได้ด้วย บ้าจริง
เฮ้ยอยากตายหรือไงเนี่ย มีเรื่องอะไรพรุ่งนี้ค่อยคุยกันฉันจะนอนรักษาความงาม
มาหาฉันทำไม โอ้ย มาผิดห้องหรือเปล่า
ราตรีสวัสดิ์ค่ะนะ
ระวังตัวด้วยล่ะ
เออ <laughs> คุณ ผมจะไปหาบอสรายงานเรื่องงานหน่อยนะ <laughs> เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับ
ฉันมาหาเจ้าตี้จะคุยเรื่องส่วนตัวพอดีค่ะ เพิ่งนึกขึ้นได้เหมือนกัน
อ๋อ อืม งั้นเชิญนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> ใจตรงกัน
เนี่ย
<laughs> ยังไงดี
83608
83611
อืม
เธอมาได้สักทีนะ
我的模样很像孤独的星星，看起来很苦涩吧？是这样吗？是这样吗？在远处凝视着
ฮะ อื ม
กูเซิงหนานทำไมเพิ่งมารอเธอคนเดียวเลยนะเนี่ย
你的。
อืม
สามขาขาดไปขาหนึ่งอะ เร็ว
อ๋อ นี่ คุณเรียกฉันเพราะเรื่องนี้เหรอ
ทำอะไรนะเสื่องหนานเร็วหน่อยอย่ามัวยึกยักอยู่หน้าประตูสิ
อืมเหรอ อืม อืม <laughs>
ทิศใต้
อ่ะจัง
ทิศเหนือ
<laughs> ชนะแล้ว
แหม
มามามาอีกรอบอี
อืม
ร่าเริงอยู่คนเดียว
กรอบชนะทิศใต้มามามา
เออ
ใต้ หวด
อ๋อ อืม
ซึ่งนาน มีเรื่องด่วนที่ฉันต้องไปจัดการที่บริษัท ฉันต้องไปหลายวัน ตอนจะไปเห็นเธอหลับสบายอยู่ก็เลยไม่อยากจะปลุก รีสอร์ทนี้ฉันเหมาไว้ทั้งอาทิตย์แล้วเธอจะอยู่เล่นสนุกต่ออีกหลายวันก็ได้ดูแลตัวเองดีๆนะมีเรื่องอะไรก็โทรไปหาฉัน